มาเอาไม้นี่เด้อ
โอ้ น้ำเลือก น้ำเลือก โอ้เรื่องกัน โทษไปไหน
พ่ออาจารย์นายศรีโทนะครับขอเชิญในศาลาการเรียนนะครับ
เอาไม่ที
พ่อนายทองนายโทนอยู่ณที่ใด
ได้ไปได้ป่ะ
ขอเชิญเข้าศาลาการเรียนนะครับ
ว่าได้ก่อนเชิญ
อาจารย์นี่พี่ลุงครับ
เชิญก็ได้นะ เพราะมันมีนี่มันมามันจะบู๊ เอาปล่องกัน มาล่ะ ฮะไปยุ่งยากที่ไหนล่ะ
ไหนมาทุน
มารู้
เชิญพ่ออาจารย์มาเพะ
เนี่ยเนาะเนาะ
ความอยู่ในที่ไหนรอ
ไปเอา
ยาควบคุมอยู่
กินยากินยาแล้วกัน
แล้วก็มี
ไปเร็วคนละ
โอสังเนสิโนวลาโพธิมูเลมรังสเสนาหันติง วิจโยสัมโพธิมังกันติอนันตัญญาโน โยโลกุตโมตังปนมามิพุทธังสาธุโอกาสาพันเตกะเลองค์พระมหาชินราชเจ้า ในที่กากาลวันนี้ก็เป็นวันที่ที่อันวิเศษเหตุว่า เรื่องเขาเพลงก็มาจับจอดเดินเดินอย่างสมณสัตตาและมุลสัตตาบุคาทั้งหลายทั้งสองคณะคณะทั้งภายในภายนอกภายในไม่มีท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระธรรมมังคลาจารย์เป็นเก่า พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาสาธุเจ้าภิกษุสามเณรแม่ชีโยคีผู้ปฏิบัติธรรมวัดเจ้าทุกตนทุกคนคนคนภายนอกไม่มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ด้านหน้าเบอร์จอมทองท่านโดยท่านสุรุนสุรพลเกียรติกรดรถาวรศิริกรเป็นเก่าพร้อมโดยคณะกรรมการตำรวจทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องราชธาผู้ข้าทั้งหลายก็ได้สนองกว่าทุกแรงแฝงน้อมนำมาอย่างทุกพระบุพาราชารวมดอกประกอบดอกไม้ไฟเทียนผู้ว่าจะมาขออาราธนา องค์พระมหาชินเจ้าเสด็จออกจากที่อยู่ไปสู่ยังหอล้อมเพื่อผู้ข้าทั้งหลายได้อาบองค์สลัดสลงยังพระมหาชินเจ้าวัฒนิเจ้าดีดี ขอ องค์พระมหาชินเจ้า จงมีธรรมเมตตาเอ็นดูกรุณาปฏิฆารับเอาเพื่อแล้วสมดังกรรมกรรมภารนาแห่งสมณสัตตาและพระสัตตาผู้ข้าทั้งหลายจุกูจุคนจุตนองค์อาจารย์นิจังสนิธิตังโน รูปะปุภาราชาปุจานังนิมันตนังอาติปานาปัจจโยโหตุโนนิจัง นะโม